โอ้โหโอ้โหหนีมาได้แปดปี
เฮ้ย
มุกโคตรเก่าเลยมุกเนี่ย
อยู่ทางนี้ มานี่
เป็นยังไง
ทำไม
พูดอะไรมานี่
มานี่
อยู่เฉยๆ ไม่ต้องตื่นเต้น
อ้อออกนี่มึงเตรียมตัวจะกลับบ้านเลยใช่ไหมนะ
ใจมากนะจ๊ะทั้งสองคนช่วยไว้
จันทราลอยแจ่มฟ้าเด่น
อ้าวไอ้นั่นอาศัยลูกชุลมุน
เดือนเพ็ญมองเห็น
อย่าไปยอมนะวันนี้
เย็นตา
จัน
อะไร
ทราลอยแจ่มฟ้าเด่น
ไอ้นี่ยังไง
ว่าเดือนเพ็ญมองเห็น
ให้มันทอดหนึ่งแล้วเราคอยสวม
เย็นตา กา
ปิ๊กเลย
จันคนเก่าเล่าว่า
โบท็อกกูหายไปหมดแล้วมั้งน่ะ
ชวนน้องชมเจ้าเจ้า
แบ่งกันแบ่งกันจีบ
ค่ะ
จันจ้า
จันจ้า
ขอเข้าขอ
เอ๊ะเอ๊ะยังไง
แกง ยังรอขอแหวนพลอย
เออ ให้เพื่อนเราสวมท่อนก่อน
แดง ใส่มือ น้องข้าหน้า
เฮ้ย
ว้ายโอ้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 
หยุดเลย
รุ่นมึงไม่ต้องโอแล้ว รุ่นมึงต้องกูนี่ดาวจังใดก็บอล
ไอ้นี่ ยังไง ทำไมอยู่เฉยๆอ๋ออ๋อ
อะไร
กูยังไม่ได้เกี่ยวเลย
ไม่ต้องแก้ว
ขามาสลุงยาซอม
มาสรุง
ใจเย็น
ดูหน้าตาทั้งสองคนแล้วคนนั้นเราจะชื่ออะไร
อ่ะอ่ะมะละกอสุก
อย่าซ่ามะละกอสุก ชื่อแปลกดีเนาะ
เจ้าเป็นใคร
ไม่เห็นผู้หญิงไม่ได้
อะไร
ๆใจใจเย็น
เอาล่ะ
แหมเห็นผู้หญิงไม่ได้ขอยืดขอยาวใช่
ทั้งสองคน ไม่ต้องทะเลาะกัน เราเองให้นามว่าเมยจามรี
โอ้
เป็นพระหลานหลวง
โอ้โห
เมยจามารี
ถวายบังคมอย่าสั่ง
วายบังคม ไอ้นี่ไปนู่น
น่าจะทิ่มตูดเพื่อนกูอยู่แล้ว
ให้ฉันเป็นมาสกกันละสกกันละกัน
ทำอะไรทำอะไร
พระเอกเขา
เรียกหน้าหน้ากูหายหมดเลยเนี่ย
นะมึงนอนไปกับบ้านผีสิงเพื่อน โอ้ดึกยังเงี้ยอยู่นะมึงเนี่ย
นะหนูไปกระตูดดวงเก้าแล้ว
ๆนี่เปิดตำหนักที่ไหนเนี่ยฮะ
ไปหมดแล้วเหรอ
บ้าบ้าบอบอ
จะไปพังตำหนัก
ไอ้นี้ก็แล้วกัน ทั้งสองคนมีความดีความชอบ
อย่าสั่ง
ตามเราขึ้นเฝ้าพระเจ้าอา เราจะทูลบำเหน็จรางวัลให้
เขาพระไทยอย่าสั่งเชิญ
เขาไปด้วย
เชิญอย่าสั่ง
ไปจ้ะ
ทางนี้
ไอ้นี่
ปวดหัวจังเลย
ไป
ไปมึงอะไป ตามเข้าไป
เพื่อนมึงแย่งเพื่อนกู
ไปเร็วๆกูจะกลับบ้าน.